มื้อนี้มา
โจมเอาไปตั้งพุ่นเลย
หาอาจารย์ดอน
ปักอยู่พุ่นแล้วต่อไปพุ่นแล้ว
ทีมงานหมอลำเพชรศรีมากินข้าวบ้านอาจารย์ดอนเหียบเหล็ก
ครับผม
กำลังลาบเป็ดตัวหนึ่ง
มาท่านเป็นบ้านนะครับผมปีหนา สมบูรณ์
ลาบเป็ด
ครับผม
ลาบเป็ดอันนี้ลาบเดี๋ยวออมหนองวัวสู้กิน
น้องหัวออมน้องหัวครับผมให้ป้าดม
เห็นว่า ออมหนองวัวนี่ลาบเป็ดโอ้ยอาจารย์ดอนนี่ก็ของแซ่บฝีมือ อันนี้หมอต้มเป็ด
ใส่ถาดได้ละใส่ถาดเลย
ครับ หมอต้มเป็ด
ถาดตั้งที่เด็ด เออ
ทำข้าวหลายเพราะว่าอาจารย์ดอนไล่ข้าวแซ่บ
ล่างออกเอาเออ
ข้าวแซ่บฝีมือ นี่กำลังหั่นผัก พยายามผักไส้เลย
เออผักไส้
ผักไส้
ผักไส้ผักอันอีเลิศ
เฮ้ยเลย
ครับผม
ใส่ออมหนองวัวป่ะออมหนองวัว
ออมน้องหัวใส่ออมน้องหัวครับผม
นี่แมงนะครบ
กบเอาไปเอา
หอยเป็นบ้านนะ
โบดขังก็แล้วไปขัง
ไอ้ทางครบ
คุมไปเส้นกับปลาแล้วก็เอาอันเอาอันนั้นเอาวางเสียบเลยเด้อตรงเรียงมันดีครับ
อันนี้นะ
ตำบักหุ่งครับ
อาจารย์เชื่อว่าต้องมาฮก
สิโซ่มื้อนี้สิโซ่ฝีมือสากท้องครับมื้อนี้ครับ
นะ
มื้อนี้โซ่ฝีมือสากท้องมั้งครับมื้อนี้ครับ สูตรโดดหัวโปมือวันนี้ครับรุ่นนี้
ครับแซ่บครับ
คือว่าสิไทยนะที่เดียว
แซ่บครับมันว่า
แซ่บครับ
โอ้สุดยอดเลย
โดดหัวโปมือจนเล็บหลุดหมดเลยครับรุ่นนี้ครับ
กับข้าวหลาย
ครับผมครับผม
อันนี้ ต้ม ต้ม หัววัวน่ะ
บ่เขาภาษา
ต้มหัววัว
เขาแล้ววันนี้ เขาแล้ววันนี้ผู้ไปน้ำมันเลยหวงเลย
ทีมงานหมอลำเป็นสีมาห้อมกันมาเนี่ย
ว่าเป็นบาทตีเลยมัน เจ้าว่าบอกเป็นบาทไปเหลี่ยม
อันไหน
ที่แจกเจ้าพุ่นนะตอนเขา
เย็บเย็บเรื่อยๆสิ
มือ
ฮ้อนปะ
มืออีนี่นะ
โอ้วันนี้ม่วนวันนี้ม่วนคักแค่นี้ก่อนนะครับว่าคลิปหน้าพบกันใหม่